สวัสดีครับบอกดิ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาขายเก้าอี้เกม
ไม่มองเลยไม่มองเลยอ่ะเออ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาขายเก้าอี้เกมครับ
เออ
ราคาเริ่มต้นสองพันห้าพี่
เออราคาเริ่มต้นพันห้าถึงสองพันห้าอ่าครับเดี๋ยวสวัสดีนะครับตัวนี้ผมเป็น live stream ทิ้งเก้าอี้ไว้นะครับตัวนี้เป็นสินค้าเกรด B ของน้องหรือว่าเป็นสินค้าใหม่ครับเป็นตัวโชว์ที่ทางร้านนะครับเอานำไปโชว์หน้าหน้าห้างนะครับ คือตัวนี้ ก็คือนำออกมาจัดจำหน่ายนะครับราคานะครับเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับจากราคาปกติ สองพันสองร้อย นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นคอปบ้านะครับจากราคาปกติ อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้ก็ราคา สองพันห้าร้อย เหมือนกันครับฟังก์ชันอุปกรณ์ทุกอย่างครับ ยังเหมือนของใหม่เลยนะครับแต่จะมีตำหนิบ้างก็คือมันจะมีรอยเปื้อนเล็กเล็กๆน้อยๆนะครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวตัวนี้ ราคานี้แค่เป็นของ นี่นะครับของโชว์หน้าหน้าห้างเท่านั้นนะครับ ส่วนราคาไอของใหม่แกะกล่องก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอให้อยู่กับทางแฟนเพจ เข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับ
เคยลองนี้
อืม